ลูกจากพืชประจำถิ่นของภาคใต้ เกษตรกรเจ้าของป่าจากนะคะ ชาวอำเภอกันตังจังหวัดตรัง ปลูกป่าจากหรือต้นจากนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์จากต้นจาก ตั้งแต่ใบก้านและลูกจาก โดยเฉพาะลูกจากนะคะ ถือว่าเป็นอาหารประจำถิ่นที่หากินได้ยาก นำมาขายได้กิโลกรัมละ สองร้อย บาท สร้างรายได้เกือบ สองพัน บาทต่อวันเลยนะคะ นางเพ็ญศรีเกษตรกรเจ้าของสวนจากหรือป่าจาก หมู่ที่สาม บ้านย่านซื่อ ตำบลย่านซื่อ อำเภอกันตัง จังหวัดตรังนะคะ พาครอบครัว เข้าไปตัดลูกจาก นำมาแกะเอาเนื้อข้างในสีขาว ลักษณะคล้ายลูกชิดนะคะ แต่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เป็นเอกลักษณ์ แต่เม็ดใหญ่กว่าลูกชิดนะคะ มีสีขาวใส กินเหมือนลูกตาลสด เหนียวหนึบกำลังดี ถือเป็นอาหารประจำถิ่นที่หากินได้ยากในปัจจุบันนะคะ สำหรับลูกจากนะคะ เกิดจากต้นจาก เป็นพืชประจำถิ่นของทางภาคใต้ ชอบขึ้นอยู่ในป่าพรุที่มีน้ำทะเลท่วมถึง ใบอ่อนของมันนะคะ ทำใบจากหรือใบยาสูบ ก้านนะคะ จะใช้ทำภาชนะเครื่องครัว กระเป๋าจักสาน ส่วนใบนะคะ ใช้ทำตับจากเพื่อมุงหลังคาบ้าน โดยในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นฤดูกาลของลูกจากที่สุกกำลังดี เกษตรกรเจ้าของสวนจึงออกตัดลูกจากในสวนของตัวเองกันนะคะ เนื่องจากมีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดเลยนะคะ ดังนั้นจึงทำให้เกษตรกรต้องออกตัดลูกจากตั้งแต่เช้าก่อนน้ำทะเลจะท่วมถึงนะคะ ซึ่งต้องทำงานแข่งขันกับเวลาวันละสองรอบในช่วงน้ำลงและน้ำขึ้นนะคะ จะตัดขายได้วันละประมาณ สิบ กิโลกรัม ขายผลสดแกะเนื้อ ผลสดแกะเนื้อแล้วนะคะ กิโลกรัมละ สองร้อย บาท สำหรับลูกจากนะคะ จะมีผลอยู่รวมกันเป็นช่อ ไม่มีหนาม เมื่อผ่าออกมานะคะ จะเห็นเนื้อสีขาวเป็นลูกไข่ กินสดได้ ให้รสหวานเล็กน้อย แต่หอมละมุน และเหมาะสำหรับนำไปทำขนมหวาน ต้มกับน้ำตาล ใส่กาแฟเครื่องดื่ม ทำขนมนะคะ อย่างเช่นขนมเค้ก ขนมจาก กินสด ราดด้วยน้ำผึ้งป่า หรือโรยด้วยน้ำตาลทรายก็อร่อยนะคะ โดยส่วนมากนะคะ จะมีชาวบ้านมาซื้อสดเป็นกิโลกรัม เพื่อนำไปทำเป็นลูกจากเชื่อม วางขายถุงละ สิบ บาท เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ลูกจากนะคะ จะมีให้กินเกือบตลอดทั้งปี แต่จะมีมากในช่วงฤดูฝน ไปจนถึงเดือนสิบของทุกปีเลยนะคะ หลังจากฤดูกาลนี้ไปแล้ว ลูกจากจะลดลง ทำให้มีราคาแพงขึ้นเกือบสองเท่าตัวเลยนะคะ สำหรับนางเพ็ญศรีนะคะ ทราบว่าได้ยึดอาชีพขายลูกจากมานานหลายปี จนสามารถส่งลูกเรียน สาม คน จนจบปริญญาตรีเลยนะคะ และทราบว่ามีเกษตรกรจากหลายพื้นที่เดินทางมาศึกษาดูงานกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อีกทั้งป่าจากที่ปลูกนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องรดน้ำ ปล่อยให้ขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็จะเจริญเติบโตได้อย่างดี สำหรับใครหรือท่านใดที่สนใจลูกจากสดนะคะ สามารถติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม นะคะ
ค่ะ
ตักพันนี้ก็ได้เออ
ได้ค่ะ ได้แล้วแม่
ได้ พอเลยไหม
ได้ค่ะ
เออ ได้แล้ว เยอะแล้วเยอะแล้ว
ตักไปเลยแม่
หอมได้กลิ่น หอมเลย
โอเค
อ๋อราคาขายโลละสองร้อย
เก็บได้สูงสุด
ประมาณสิบโลต่อวัน
พื้นที่ปลูกเท่าไหร่คะ
โอ้ สองร้อยไร่
ทำไมถึงเลือกซื้อเป็นสวนจากเป็นมรดกครอบครัวคะ
อ๋อมามาซื้อสะสมเอาเอง ซื้อตีละแปลงตีละแปลง เพราะ อาชีพหลักตำใบจาก เลยซื้อสวนจากเยอะ
ผลตอบรับลูกจากตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้เยอะออเดอร์เต็ม
ขายหมดไหมคะ
หมด
ลูกค้าเป็นคนกลุ่ม
ได้ตั้งใบมันตั้งยอดมันใบใบ ยอดอ่อยอดติ้มอ่อนอนเอามาตำยาสูบใบเออมาตำใบจาก ม้วนยาสูบอัน แล้วใบที่แก่ก็เอามาตำหลังคาบ้าน และใบที่ ครึ่งอ่อนครึ่งแก่ ก็ไปตำขนมจาก ได้หลายอย่างเนี่ยลูกมันก็ตัดมาเก็บ ตำ เก็บมาป่าตำ เชื่อมตำ ของหวานได้หลายอย่าง
ก็คือขายลูกจากนี่ส่งเสียให้ลูกทั้งสามคนเรียนได้จนจบไหมคะ
จ้าเนี่ยตำตั้งแต่ ลูกยังเล็กๆอยู่จนกระทั่งเนี่ยส่งเรียนจบปริญญากันหมด แล้วเนี่ยก็มาตำประสานต่อกันถึงรุ่นลูกรุ่น
มองรายได้ลูกจากต่อเดือนเนี่ยค่ะ สูงสุดแต่ละวันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เป็นตันนั่นแหละ แต่ถ้าเราทำจริงๆมันได้เยอะกว่านี้แต่ตอนนี้เรามีคนไม่พอที่จะช่วยทำ